วารีสายน้ำชาแนลนะคะ วันนี้เรา เข้าป่าอีกนะคะ แอดจะพาทุกคนเข้าป่าค่ะ ป่ายางนะคะ เวียนหัวหน่อยนะคะ เราจะเข้าป่าไปหาไปเก็บฟืนอีกค่ะ วันนี้เข้าป่าหาฟืนก่อน พรุ่งนี้จะอยู่บ้าน จะดูคลิป ทั้งวันเลยค่ะ พรุ่งนี้ลุงพลป้าแตนไปขึ้นศาลจะดูคลิปทั้งวันเลยนะคะ จะส่งกำลังใจไป ให้นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นป่าคอนกรีตค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ดูเมฆ ดูก้อนเมฆสวยๆ ดูดอยภูคานะคะ ดูป่ายางอันร่มรื่นค่ะ อันนี้เข้าป่ายางจะเจอใครกรีดยางบ้างเนาะ จะเจอใครบ้างเนาะ สุดทางคอนกรีตแล้วนะคะ
ก็รอบ้านของมันมีหลายบ้าน จะได้ถามผม ถามไปแล้วนี่ได้สักว่า ไปถามแต่ โอ้หาแก้ดีกว่า ปลาเลิกบ้าง
เอาติปุ่นเอาวันหลังถามแล้วก่อน สวนยางของสจ.วิรุณนะคะ เรายังไม่ถามเขายังไม่เอาค่ะ
ส่วนนพ พระธรรมบริพุทธ
นะคะทาง ไปเฟื่องฟ้านะคะ ที่เห็น
อยู่ตรงฟ้าพุ่น นี่คือบ้านเชียงยืน
หาอันนี้ ไป
นี่ทางไปเชียงยืน
อ้าว นึกว่าไปเฟื่องฟ้าเฟื่องฟ้าเส้นโน้นเหรอ
ทางนี้ผ่านมาแล้วไปบ้าน เชียงยืน ตำบลปลาเพชร
มีร่องน้ำด้วยมีน้ำด้วยจะมีปลาไหมเนาะ โอ้วันนี้ไม่เจอใคร เนี่ยสวนเนี้ยฟืนเยอะมาก อันนี้ของใครน่ะ
ไม่รู้
ของนางเลี้ยวนะเหรอ
ไม่รู้จัก ร้อน
ถาวรก็มา อันนี้ถาวรเก็บยางด้วยมั้ง
ร้อนเขา
แล้วเมื่อกี้นั่นล่ะ เมื่อกี้นั้นก็ใช่รถถาวรอยู่นั่นเอง
เอาไว้ตาม
เนี่ยส่วนเนี้ยเยอะ เอาไว้เจอเขาก่อนถามเขาก่อน
อ๋อนี่สวนไอ้ อันนี้แหละแม่จะไทยน่ะ
อ๋อ อันนี้แม่ใช้
อันนี้สวนลุงศิลป์ขายแล้วเนี่ยนี่ นี่ของแม่จะไทยของนี่
นี่เขาก็บอกให้เก็บนี่ก็ได้นี่ อันนี้ของหลานตี เอาตังค์ให้น้ำหนึ่งมานั่น
ไหน
นี่ปัจจัยที่เขาซื้อ
ยา
เห็นแล้ว ตีหมอขวัญเนี่ย
ที่
หมอเมื่อนั่นนะ
อ๋อ นี่มันบ่มีแล้วนะ ของใหญ่
นี่มีอยู่นี่
หายาก
เดี๋ยวลากไป ถึงแล้ว
เดี๋ยวนี้แล้วไหม
เอานี่แหละ ถึงแล้วนะคะ โอ้โห8 นาที จากที่บ้าน มาถึงสวนยางผู้ใหญ่วิทยา 8 นาทีแค่นั้นเอง นี่ค่ะ นี่คือก้อนยางนะคะ เห็นไหมคะยางค่ะ โอ้ยสวยมากนะคะ
เป็นปวกไม่ค่อยเอามาละ
โอ้เต็มแล้วนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้วารีสายน้ำชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ